สวัสดีค่ะ พวกเรานักศึกษาสาขารัฐประศาสนศาสตร์ชั้นปีที่ 3 วันนี้ได้มาลงพื้นที่เก็บข้อมูลครัวเรือนคนจน ที่อบต.คูซอดค่ะ พวกเราและอาจารย์ได้นัดหมายกันเจอที่องค์การบริหารส่วนตำบลคูซอด เพื่อวางแผนและนัดหมายในการลงพื้นที่ค่ะ และตอนนี้เราก็ได้มาถึงองค์การบริหารส่วนตำบลคูซอดแล้วนะคะ
นี่ผู้อยู่ ตรง
พวกเราก็ได้มีการประชุมและวางแผนก่อนลงพื้นที่จริง
7 คนเหมือนกัน
และเราก็ได้ขับรถไปที่หมู่บ้านหนองแวง เพื่อสำรวจครัวเรือนคนจนทั้งหมด 7 ครัวเรือน พวกเราได้เข้ามาถามคุณยายและคุณป้าเกี่ยวกับรายชื่อครัวเรือนคนจนที่เราจะลงพื้นที่สอบถาม ซึ่งคุณยายและคุณป้าก็ให้ความร่วมมือเกี่ยวกับการลงพื้นที่มากๆ และพวกเราก็ไปตามทางที่คุณยายและคุณป้าได้บอกค่ะ ซึ่งบ้านหลังแรกที่เราจะสอบถามนั้นตั้งอยู่ใกล้นา ห่างออกมาจากหมู่บ้านประมาณ 1 กิโล
พันธุ์ของอีหยังจ้ะ
จากการลงพื้นที่คุณตาท่านนี้ได้เกษียณอายุราชการและออกมาเป็นเกษตรกร สร้างบ้านอยู่ที่ทุ่งนาคนเดียวค่ะ
มีไก่ด้วยนะคะ
และพวกเราก็ได้วนกลับมาในหมู่บ้านอีกรอบ เพื่อไปถามผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองแวงเกี่ยวกับรายชื่อบุคคลครัวเรือนคนจนคนต่อไป พวกเราก็ไปกันต่อในการลงพื้นที่สำรวจครัวเรือนคนจน
นี่เด
คุณตาท่านนี้อยู่คนเดียว
้
มีที่อยู่อาศัยที่ทรุดโทรม ไม่มีญาติพี่น้อง และไม่มีรายได้ และพวกเราก็ได้มาสำรวจที่ครัวเรือนต่อไป คุณลุงท่านนี้ทำงานรับจ้างทั่วไป และอาศัยอยู่คนเดียว บางวันมีรายได้ บางวันไม่มี ขึ้นอยู่กับว่ามีคนจ้างไปทำงานหรือไม่ พวกเราก็ไปกันต่อที่ครัวเรือนต่อไป คุณพี่ท่านนี้อาศัยอยู่กับลูก2คน อีกทั้งยังเป็นโรคมะเร็งและยังไม่มีงานทำ เนื่องจากสภาพร่างกายที่มีโรคประจำตัว ทำให้เป็นบุคคลว่างงานและไม่มีรายได้ พวกเราก็ได้ลงพื้นที่สำรวจครัวเรือนอีก2ท่าน นั่นก็คือคุณตาและคุณยาย ทั้งสองท่านไม่มีรายได้และไม่มีอาชีพ เสร็จสิ้นภารกิจพวกเราก็ขับรถกลับองค์การบริหารส่วนตำบลคูซอด เพื่อส่งข้อมูลในการลงพื้นที่ครัวเรือนคนจน จากการลงพื้นที่สำรวจพบว่าผู้สูงอายุบางคนอยู่บ้านคนเดียวไม่มีรายได้และไม่มีคนดูแล อีกทั้งบางครัวเรือนก็ไม่มีงานทำหางานไม่ได้ จึงอยากขอให้ทางภาครัฐเข้ามาดูแลในภาคส่วนนี้ ขอบคุณค่ะ
ยงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมให้เกียรติความจน เมื่อก้าวพ้น ทางเดินกันดาร